สวัสดีครับผมสำเริงทองพาวโอกาสดีๆที่ทำได้เลยกับพอลินาเน็ตเวิร์กใครรู้จากเราคนนั้นโชคดีท่านที่ฟังคลิปนี้ครับลองฟังให้จบนะครับอาจจะเห็นโอกาสดีๆกับธุรกิจนี้ก็เป็นไปได้ท่านที่สนใจนาอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือท่านที่ต้องการมีอาชีพเสริมจากงานประจำหรือท่านที่ต้องการดูแลสุขภาพ ตัวท่านเองและคนที่ท่านรักใช้เวลาไม่เกิน15นาทีผมจะมาเล่าเรื่องราวของ p o l ิน่ n เน็ตเวิร์กตำนานสมุนไพรมากกว่า60ปีให้ท่านได้ฟังนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าบริษัท p o l ิน่าเน็ตเวิเป็นใครมาจากไหนบริษัท p o l ิน่ n เน็ตเวิรประธานบริษัทคือท่านประธานเจริญสุขกิติธิมีบริษัทในเครืองท่านมากกว่า7บริษัทนะครับ ท่านเป็นประธานบริษัทเจริญสุขบริษัททุ้นชิลท่านเป็นประธานบริษัทโสมผลีตงกุจับตาแลงสิสฟันคู่ท่านเป็นประธานบริษัทพลิน่าเน็ตเวิร์ดจำกัดที่จัดจำหน่ายนะสินค้าผ่านระบบเครือข่ายโดยมีลูกชายของท่านประธานของท่านประธานเจริญสุขอิทิคือท่านอิมดีพิศาลกิติธิเป็นบุตรชายของท่านบริหารบริษัทพลิน่าเน็ตเวิร์ด Po ิหน้าเน็ตเวิร์กเติบโตมั่นคงอย่างมากๆเลยครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอคือบริษัทบรินาเน็ตเวิร์กสาขาสุโข,ขทยัยนะที่สร้างไว้การให้กับสมาชิกรองรับการเจริญเติบโตในอนาคตเนื้อที่มากกว่า5ไร่ครับและบริษัทพร,รินาเน็ตเวิร์กยังมีโรงงานผลิตแห่งใหม่ครับเป็นของตัวเองบริษัทพริน้าเน็ตเวิร์กอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดที่ผลิตสินค้าด้านสุขภาพ และด้านของเกษตรสมแดงนาที่รู้จักไม่รู้จนเป็นชีวภาพ100%เซสินค้าด้านดูแลสุขภาพก็คือ,อตำนานของสมุนไพรสมเกาหลีตังกุยจับตาแปลงสิฟันคู่ที่มีตำนานอยู่คู่คนไทยมามากกว่า60ปีและยังมีสินค้าอีกมากมายที่หลายๆท่านเคยได้ยินก็คือ p ลินาเคดี นะและก็สินค้าด้านดูแลสุขภาพของสตรีครับนะได้อีกมากมายสมแดงอาหารชุบรังสำหรับพืชนะครับมีอาหารหลักอาหารรองและกลุ่มอาหารเสริมนะครับอยู่ในขวดเดียวใช้ได้กับพืชทุกชนิดนี่แหละครับที่เป็นสินค้าที่มีตำนานและที่มีคุณภาพที่ใครใช้แล้วก็เกิดความประทับใจสมแดงเกษตรกรได้ใช้นะช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูมผลผลิตนะให้เกษตรกรและปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคเพราะว่าเป็นชีวภาพ100%ยเปอเซ็นครับอยวเรามาดูแผงการตลาดของบริษัทพลิน่ากันนะครับก่อนอื่นเรามาดูระบบการตลาดแบบทั่วๆไปก่อนนะที่เราเคยคุ้นหูคุ้นตากันดีก็คือสินค้าที่ผลิตจากโรงงานต้นทุนบวกกำไร40%ครับแล้วก็มีโฆษณาค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกค่าการตลาดตรงนี้6 0 กับบวกกับ40%คือค่าการผลิตนะมาถึงผู้หริโภคกใน100%เต็มที่เราไปซื้อนะครับมาไม่ว่าจะในเรื่องของร้านสะดวกซื้อหรือห้างใหญ่ๆนะส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มห้างกลางเนี่ยจะมีรา,ายได้มากมหาศาลและร่ํารวยนะครับแต่เราไม่มีโอกาสเป็นตรงนั้นอย่างแน่นอนนะครับทีนี้บริษัทพลิน่านที่เวิร์กนะจัดจำหน่ายโดยระบบเครือข่ายครับ มีสินค้ามากมายนะครบวงจรนะครับก็จะ,ะมีค่าการตลาด60เนะโดยตัดกลุ่มเพราะร้าก็กางออกไปเราก็เป็นสมาชิกนะทำการตลาดเองได้60ซได้จากไหนครับได้จากการใช้ดีและบอกต่อครับญาติพี่น้องของเรานะอ่าแล้วก็ประทับใจแล้วเราก็บอกต่อญาติพี่น้องของเราคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนี่แหละครับนะง่ายๆคือพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้วเปลี่ยนที่ซื้อ นะครับแล้วก็ใช้ดีแล้วบอกต่อจากรายจ่ายมาเป็นรายรับทุกท่านพอดีไหมครับผมเชื่อทุกท่านเห็นด้วยอย่างแน่นอนนะครับแผนรายของบริษัท p o l y n a Network Dynamic Multi Generation System จะมีแผนรายวันแล้วก็รายเดือนนะครับรายวันก็จะมีได้ขั้นต่ำวัน500ถึง6,000บาทต่อนหนึ่งวันครับเดี๋ยวเราเรามาดูนะครับว่ามีไรายได้กี่ช่องทางกันบ้าง p a ิน่าเน็ตเวิมีรายได้ทั้งหมด8ทางทางแรกคือกำไรขายปีกคือการค้าขายโดยทั่วไปนะครับคือ10ถึง25